เอาละครับ เรามาอยู่ใน Tier 10 กันบ้างเนาะ คันที่ผมมีก็จะมี T57 Heavy Tank นะครับ คันนี้บรรจุ 4 นัดแต่ reload ใช้เวลาทั้งหมด 22 วินะ ที่โคตรนาน เอาจริง reload นานมากนะ แต่มันสามารถยิงต่อเนื่องได้อะตามเบ็ดก็ประมาณเม็ดละ400 ก็ประมาณ 1,600 นะครับ เอาจริง 1,600 ก็ยังทำรถถังพังไม่ได้อะ แต่เหมาะสำหรับเป็นคันอยู่ได้กลางเกมนะครับ คันท้ายๆเนาะ ถ้าคันท้ายๆก็โอกาสรอดก็จะสูงหน่อย ในเกมให้เรามาซ้ายเราไปเล่นซ้าย ซ้ายเล่นยากมากเลย ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ พักปะ อย่างน้อยเราก็มีรถถังอึดนะครับ คันนี้อึดมาก ไอ้แรกก็ IS-7 ก็เป็นรถถังที่ค่อนข้างคล่องตัวสูงมากเหมือนกันนะครับ ผมก็กำลังปั้นอยู่ น่าต้องใช้เวลานิดนึง น่าอีกนิดอะนิดอะ นิดเยอะๆเลย โอ้ย แต่ยิงเข้า ยิงไม่โดน ผมถอยก่อน โดนไป2นัดไง ปล่อยให้เพื่อนเล่นแล้วกัน เขาทำมุมอยู่ครับ ผมทำมุมไม่เก่งอ่ะ ผมไม่รู้จะเล่นไงเหมือนกัน ผมก็ต่อไปได้2คันแล้วนะ ยิง7เดินขึ้นได้กระสุนฉลับเหรอครับเนี่ย โอ้โห ออบเจกต์คันนี้ของจริงนะครับ เล่นเก่งมาก ผมว่าเขาน่าจะเชี่ยวชาญประมาณนึงอะ ต้องรอพังก่อนอะ เขาไปแล้ว ผมตามครับทีนี้ผมตามเขาไปแล้ว เดี๋ยวผม reload ผม reload ผมไม่ค่อยอยากขึ้นเลยผม reload อยู่ มันน่าเหยียบหัวจริงๆ มันน่าเหยียบหัว โอ้ยผมระเบิด โอ้ผมหย่อนไปหน่อยพลาดเลย